เอ้ยชิบหายละ ถ้าตัวนี้ผมตายแล้วมันจะหนีออกจากปาร์ตี้ปะเนี่ย ถ้าใครที่สงสัยว่าคลิปกัปตันหายไปไหนนะครับ คือการ์ดจอผมมันเสียนะครับ ตอนนี้แล้วก็ผมรอมาเป็นเวลาวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีทีท่าว่ามันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็เคยส่งเคลมไปครั้งแรกแล้วนะครับ มันก็ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้เนี่ยว่าครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น สิบ ปีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดถึงคลิปกัปตันก็ย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะครับ ผมสัญญาว่าถ้าเกิดการ์ดจอมันคืนชีพกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมาเล่นกัปตันให้ไวที่สุดเลยครับ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าครับพอดีว่าผมเห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันลดอยู่ในเอ่อ Steam นะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมคล้ายๆกับ Pokemon นะครับ ก็จะเป็นเกมแบบ จับ monster มา train มาสู้แล้วก็น่าจะไปสู้ยิมอะไรพวกนี้มั้งครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าคือเกมที่มันเป็นแนวเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ครับอันนี้แม่เราก็บอกว่ายังไม่ตื่นอีกหรอ คือมันก็จะเป็นเกมแนวแบบ turn based นะครับ อันนี้ผมคิดว่าที่มันให้สู้เนี่ยเพราะว่าน่าจะคล้ายๆกับ tutorial มั้งครับ ใน internal content เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ทั้งเรื่องการต่อสู้ ทั้งเรื่อง interface แล้วก็ พวก sound design อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือธาตุอะไรบ้าง แล้วก็มันเป็นตัวอะไรทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าถ้าเล่นเป็นสไตล์ Pokemon เนี่ยเราก็น่าจะต้องหาท่าที่มันแบบ effective ที่สุด เพราะงั้นผมคิดว่าไอ้พวกตัวเลขพวกนี้มันน่าจะ หมายถึงว่าท่าไหนแรงสุดหรือเปล่า แต่จริงๆ monster มันก็แบบดีไซน์ได้ ดูโอเคนะครับ แบบว่ามันไม่ทำให้ดูซ้ำกับ เกมอื่น คือจริงๆมันก็ซ้ำไม่ได้แหละ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนโดนฟ้อง แต่ถ้าเป็นเกมพวกแนว Pixel Graphic เนี่ยผมว่า คือมันมีเสน่ห์ในตัวมันเองนะครับ ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบเล่นเกมแนว ภาพแบบ Pixelate อยู่แล้วนะครับ Visual Art ของมันเนี่ยมันดูพิเศษนะครับ ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะต่างกันออกไปนะครับ อย่างตัวละครการดีไซน์ท่าทางหรือว่าการวิ่งในเกมนี้ก็ดูโอเคนะครับ แม่บอกว่า หยุดนอนได้แล้วเลิกนอนได้แล้วนะครับ นี่เป็นวันแรกที่เราจะต้องไปทำงานที่ลักโซลิส ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ทำไมไม่แต่งตัวดีๆ แล้วก็ไปสร้างความทรงจำครั้งแรกที่ดี เหมือนกับ ไปเจอสาวแล้วก็ต้องแบบว่า สร้าง first impression ให้มันดีใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นที่ทำงานนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาทรงนี้ไปเลยนั่นแหละ แต่ว่า พอไม่ได้เล่นกัปตันเนี่ย ผมก็จะย้ายมาเล่นในเกมนี้แล้วกัน ผมก็จะมาสร้างกัปตันในเกมนี้แทน อ่า กัปตันเขาต้องหาทรงผมกัปตันก่อนนะครับ ว่าดูแล้วเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีทรงไหนเหมือน กัปตันเลยนะครับ จะเอากัปตันที่เป็นสตีฟ โรเจอร์นะครับ คิดว่าทรงนี้แหละ น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วหรือเปล่า มันคือทรงผมมันเป็นแบบ slick back มันไม่ใช่แบบ เอ่อ มี ไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าคิดว่าจะเอาทรงนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้องมีหนวด หนวดผมคิดว่าประมาณ ประมาณนี้ หรือนี้วะ ผมว่าอันนี้ดูดีกว่านะครับ ไม่เหลือนี้ อันนี้แล้วกันนะครับ อีกอันนึงมันอาจจะดูเยอะไป กัปตันก็ผมสีบลอนด์นะครับ นี่ครับ สีบลอนด์ แต่จริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะปรับ มันปรับเฉดได้ปรับ vibrance ได้อะไรอย่างงี้นะครับ ทำให้สีมันดูออก fade ไปทางน้ำตาลนิดนึงนะครับ อันนี้มันดูค่อนข้างที่จะแบบ มันดูค่อนข้างที่จะบลอนด์เกินไป ว่ามันไม่น่าจะมีนะครับในเกมในเกมนี้ มันก็จะหาอันที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกัน ผมว่าอันนี้ อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ดูแบบภายนอกเนี่ยเห็นไหม เราก็จะตั้งชื่อว่าผมชอบ sound design เกมนี้นะ มันดูแบบ มันฟังดูลื่นหูดี อันนี้มันไม่เหมือนกัปตันนะครับ ข้างหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงนะครับ นี่เป็นเงินที่เราเก็บไว้ ถอนมาได้ ห้าร้อยนะครับ อ๋อ นี่คือเปลี่ยน เปลี่ยนได้ตลอด โอเค เพราะงั้นไม่เป็นไรแล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ นี่ไม่มีอะไรให้เก็บ หืม นี่เหมือนจะเป็นไดอารี่ของแม่นะครับ ที่เขียนไว้ว่า เออ พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เราไปทำงานแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าตื่นเต้นแทน แม่บอกว่าเราดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็สงสัยว่าเราน่าจะตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ไปทำงานวันนี้แล้ว แล้วก็เพื่อที่จะได้ เอ่อ ฉลองวันแรกในการทำงานเนี่ย แม่ก็เลยแบบจองร้านอาหารตอนเช้าไว้ให้นะครับ ก่อนที่จะไปที่สถานีรถไฟ ส่วนอันนี้เด็กสเตอร์ก็น่าจะเป็นน้องชายนะครับ ดูจาก เอ่อ ไม่รู้ครับ เอ่อ วิเคราะห์เองอันนี้ก็คือน้องมาขิงว่าเล่นเกมได้ high score เยอะกว่าเรานะ หลังจากมื้อเช้านะครับ เราก็มากันที่สถานีรถไฟ เพื่อที่จะได้ไปทำงานที่ลักโซลิส ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของการผจญภัย แม่ก็รู้สึกเสียใจนะครับ ที่จะต้องเห็นเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ไปทำงานที่อื่นนะครับ แต่ว่าแม่ก็ยังภูมิใจในตัวเรานะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราฝันถึงที่จะทำงานอยู่ที่ลักโซเลสเนี่ยมาตลอดเลย งั้นแม่ก็เลยมีของให้เรานะครับ แม่เนี่ยเก็บมันมาตลอดจนกว่าจะถึงวันนี้ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทองนะครับ รับไปเลยการ์ดจอตัวใหม่ อาร์ ดี เอ็กซ์ ห้า รถไฟมาแล้วนะครับ ลูกมีทุกอย่างพร้อมหรือยังเรื่องกระเป๋าตั๋วแล้วก็กางเกงใน ไม่ต้องห่วงครับแม่ผมโตแล้ว รถไฟก็จะออกแล้วนะครับ ก็มีก่อนลา เป็นเกมที่ทำออกมาได้น่ารักมากนะครับ มีแบบขึ้นเป็นอีโมจิในตอนที่แบบ คือพอมันเป็นเกม Pixelate เนี่ย ในการที่มันจะโชว์แบบ facial expression มันก็จะทำได้ยากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่มีอีโมจิขึ้นบอกแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าตัวละครเนี่ยนอกจากที่มันจะพูดว่ามันรู้สึกยังไงใน dialog แล้วมันยังมีการโชว์สีหน้าให้เรารู้ผ่านอีโมจิคิดว่าเขาก็ใส่ใจใน detail เล็กๆนะครับ ชอบที่เกมนี้เนี่ยมันมีการอ่าไม่ไม่ไม่ได้ skip แบบพวกเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีการ skip เขาเรียกว่าอะไรนะแอนิเมชันนะครับพวกสิ่งของที่เราสามารถ interact ได้ ถ้าอย่างเช่นเป็นเกมเกมอื่นเนี่ยมันก็พอเวลาเราจะเข้าประตูหรือว่าเปิดเหมือนจะเปิดไอ้ทางรถไฟเมื่อกี้มันก็จะเป็นภาพดำๆตัดไปอีก cutscene หนึ่งหรือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งอะไรอย่างงี้ครับพอเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันให้เราเห็นเลยครับ ตอนเรา interact หรือมันอาจจะมีแค่บางที่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งได้มาเล่นเหมือนกันอ่ะยินดีต้อนรับสู่ Luxolis Campus ให้ฉันช่วยอะไรดี สวัสดีครับ ผมเป็นกัปตันของ Avenger แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมาทำงานเป็นวันแรกนะครับ เป็นนักวิจัยในการต่อสู้ เขาก็ถามว่าเราเป็นพนักเพื่อนร่วมงานใหม่ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็หวังว่าเราเนี่ยจะมีวันที่เป็นวันที่ดีสำหรับเราในวันแรกในการทำงานนะครับ แล้วก็เขาจะขอเช็คอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็เหมือนกับเขาจะต้องการที่จะรู้ความยากง่ายของเราที่แบบเราอยากเล่นแบบ normal hard หรือว่า easy นะครับ บอกว่าเทรนเนอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกหมดโหมดปกติกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยแนะนำสำหรับประสบการณ์ปานกลางนะครับเขาจะให้หนังสือเรามาอ่านนะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความยากง่ายนะครับ ก็เหมือนกับว่าหนังสือนี้มันจะอธิบายพวกกฎต่างๆนะครับ ในแต่ละความยากในแต่ละโหมดนะครับอ๋ออันนี้ก็จะบอกความระดับความง่ายก่อน ตัว Coromon ของเราเนี่ยมันก็จะเติมเลือดเต็มหลังจากที่มันมีการ level up นะครับ แล้วก็ไอเทมสินค้าในร้านค้าเนี่ยก็จะถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า Coromon เราสลบเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไอเทมแบบฟื้นคืนชีพอะไรอย่างนี้ แต่ว่าให้กินเค้กก็พอแล้วครับ มันก็จะตื่นขึ้นมา ไม่มีอะไรเลยครับ ส่วนความยากก็ถ้าเกิด Coromon เราสลบ มันจะออกจากปาร์ตี้เราไปเลย ก็คือมันจะกลับไปสู่ตามธรรมชาติ ถ้าสมมติว่าผมจับ shiny ได้เนี่ย หรือว่าตัวที่มัน rare เนี่ย แล้วถ้ามันตายเมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามันสลบเนี่ย หรือมันแพ้ในการต่อสู้ มันก็จะหายออกจากปาร์ตี้ผมไปเลย ซึ่งอยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ความยากขั้นสุดก็คือ เราไม่สามารถหนีจากการต่อสู้อันไหนได้เลย แล้วเราก็สามารถจับ Coromon ได้แค่หนึ่งตัวต่อหนึ่งพื้นที่นะครับ ใช้ Lux Lure ก็คือไอ้ Lux Lure เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นไอเทมที่ล่อ Pokemon ออกมาหรือเปล่า ผมว่าผมเล่นแบบ hard แล้วกันนะครับ จะได้มีความท้าทายหน่อย Insane เนี่ยอาจจะเกินไป อ๋อ คือเราสามารถเปลี่ยนโหมดความยากง่ายได้ตลอดเลยนะครับ แค่ไปคุยกับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเขา นี่ก็ให้เลือกถุงมือนะครับ เอาไว้เก็บพวก Infinity Stone นะครับ เราก็ต้องไปที่ Coromon Lab ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเจอคนที่ชื่อเนลสันเนี่ย เขาจะได้ช่วยเราเริ่มต้นในเรื่องต่างๆ เนลสันครับ เนลสันก็บอกว่านี่มันกลิ่นที่คุ้นเคยสำหรับพวกนักผจญภัย หรือว่าพวกนักวิจัยเรื่องการต่อสู้เนี่ย ที่จะมารับ Coromon ตัวแรก แล้วก็ให้เราไปยืนตรงหน้าหลุมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นเลือกพวกแบบ starter นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Coromon ประเภทไฟนะครับ ชื่อโทลูก้า Coromon ตัวนี้ก็จะแข็งแกร่งมาก ชอบในการต่อสู้ แล้วก็มีสามารถเรียนรู้พวกท่าที่มันโจมตีหนักๆได้หลายท่า นิโบก้าก็จะเป็น Coromon ประเภทน้ำนะครับ Coromon ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความทนทานสูง แล้วก็สามารถสามารถสู้ได้นานที่สุดในบรรดาพวก starter ทั้งหมด แล้วก็เป็นประเภทน้ำแข็งครับ ชื่อคับซิโร่ นี่ก็จะเป็นแบบตัว balance ระหว่างทั้งโจมตีและป้องกันนะครับซึ่งเราไม่ต้องเลือกเลยครับ เราก็ต้องไปสาย defense อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็น cap ว่าตัวนี้แหละน่าจะเหมาะกับเราที่สุด ในเมื่อเราเป็นสาย defense นะครับ เหมือนเขาจะให้ Coromon อีกตัวหนึ่งมาด้วยนะครับ เหมือนเป็น safety นะครับเกิดสมมติว่า Coromon เราสลบหรือว่าแพ้เนี่ย มันจะได้มีตัวนี้แบบค่อยๆเอามาสู้แทนได้นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยที่เราได้มาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรได้ เดี๋ยวต้องดูไปตามเกมนะครับ พอเราได้ Coromon มาแล้วเนี่ย เหมือนเราจะต้องไปทดลองการต่อสู้นะครับ เป็น basic rule สำหรับเกมแนว Monster Collector หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เรามีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวนะครับ ลด defense ฝั่งเรา แต่ผมคิดว่าเขายังไม่ได้โจมตี เพราะงั้นก็ไม่เป็นไรนะ เขาโจมตีแล้วครับ แต่มันก็ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะลด defensive เรา อ๋อ แต่เพราะว่าเราเป็นตัวแนว defensive อะเพราะงั้นมันก็อาจจะรับ damage ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ชนะไป ร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ พี ก็เลเวลหกเรียบร้อยแล้วครับ stat ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะ แต่ว่าได้ท่าใหม่มาเป็น Bubble Burst นะครับ ก็เราก็จะยิงฟองสบู่ไปทำให้มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดความไวของศัตรูที่โดนนะครับ แล้วเราก็ต้องไปหา Rally ที่ lab นะครับ เพื่อที่จะไปเพื่อที่จะได้ไป adjust พวกถุงมือของเราที่ได้มานะครับ ไม่สามารถไปเก็บ Infinity Stone ได้ง่ายขึ้น คือเกมแนวนี้ผมขี้เกียจที่จะมานั่งคุยกับ เอ็น พี ซี หลายๆตัวนะครับ จริงๆมันก็อาจจะมีแบบ hidden item หรือว่า dialog อะไรซ่อนอยู่ เพราะงั้นก็คุยไปก่อนก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีอะไรเหมือนว่าเราได้คูปอง อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมสำหรับเพิ่มเลือดนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม เอส พี เอส พี เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่คิดว่าถ้าให้เดานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบพวกท่าที่เรามีเนี่ย ถ้ามันหมดใช้ไม่ได้แล้วก็อาจจะใช้นี้เติมนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบพวกยาต้านสถานะต่างๆ อันนี้ก็จะแก้ไฟ แก้ แก้คำสาปนะครับ แก้น้ำแข็ง แก้สายฟ้า แก้พิษ อันนี้น่าจะเป็นที่รักษานะครับ ดูจากรูปสัญลักษณ์แล้วเนี่ย เมื่อกี้เหมือนว่าเราจะเลือดลดหรือเปล่า ใช่ใช่ก็ถือว่าดีไซน์เมืองได้สวยนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย บอกว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าที่นี่นะครับ เป็นที่ที่ Coromon เนี่ยสู้กันแบบไม่มีวันที่สิ้นสุด แต่ว่ามันจะยัดเข้าไปได้ไงในเมื่อมันมีห้องสำหรับ Coromon แค่หนึ่งร้อยตัว นี่คือเราอยู่ในหญ้าแล้วเหรอ เดลควิล ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับท่านี้นี่ก็แรงนะครับ อาจจะเพราะด้วยเขาเนี่ยเลเวลแค่หนึ่งเองนะครับ อันไหนคือไอเทม spinner อ๋อ อันนี้ครับ เห็นว่าเขาเข้าใจคิดนะครับที่เขาดีไซน์ไอ้ที่จับแบบนี้มันจะได้แบบดูไม่ซ้ำกับเกมอื่นนะครับ อาจจะไม่เช็คแล้วกันเสียเวลา เอาละเขามีถามด้วยว่าเราจะจับหรือว่าเราจะปล่อย ยังเดินไม่ถึงของเลย แต่ว่าเจอเจอตัวใหม่นะครับ งั้นก็จับต่อเลย เอางี้ผมจะไม่ตามจับ ทุกตัวที่มันอยู่ในเกมนี้นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันหาที่ไหนแล้วก็ มันมีกี่ตัวบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่าจะจับ ตัวที่เจอแล้วก็ไม่เคยจับแล้วกัน เราไม่ได้มาแบบทำ challenge หรือว่า Nuzlocke อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้เราไม่ได้กดคุยนี่ อ่ะได้ที่จับนะครับ แล้วก็ยาเพิ่มเลือดกับยาเติม พวกมูฟ เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะจับ Coromon แต่ว่ามันก็หลุดออกมาตลอดเลยนะครับ เขาก็เลยถามว่าเราสามารถเนี่ยช่วยจับให้เขาตัวหนึ่งได้ไหมครับ แล้วก็ตัวไหนก็ได้ งั้นเอา เอานกไปแล้วกันนะครับ เจโรมทำอะไร นายจะต้องจับเองด้วยนายจะต้องจับมันด้วยตัวเองสิ เอา Coromon ขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลย อ่าใช่เขาพูดถูก คือถ้าฉันไม่ทำอะไรเองเนี่ย ฉันก็จะไม่เติบโตเลยในสายนี้ ก็ถือว่าเป็น professor ที่ดีนะครับ หรือว่าเป็นพ่อวะ อ๋อเราเหมือนว่าเราจะมาถึงที่แล้วนะครับ มาที่ อาร์ ดี Lab เนี่ยครับ เพื่อมาหา Rally ผมชื่อ Rally แล้วผมก็จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับถุงมือ Infinity Gauntlet ตัวนั้น ตามมาเลย ดูเป็นคนที่หายกับหน้าที่การงานนะครับ ซึ่ง ถุงมือที่นายใส่อยู่เนี่ย มันเป็นสุดยอดขั้นเทคโนโลยีเลย นอกจากที่มันจะช่วยพกพาพวก monster แล้วเนี่ย มันยังทำได้มากกว่านั้นอีก มันยังเป็นพวก เครื่องมืออุปกรณ์ให้กับพวกนักวิจัย อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ ชื่อเวลมา เขากำลังทำเป็นแบบถุงมือที่ทำให้มันดันสิ่งของได้หรือเปล่า เก่งมากเวลมาแล้วก็ตรงนั้นนะครับ มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ชื่อว่าเพอร์ซี่เขาก็จะกำลัง กำลังทดลองเกี่ยวกับ เจ้าตัว โมเดลใหม่ของถุงมือโอ้เด็กใหม่กำลังสนใจในโปรเจกต์ของฉันอย่างนั้นเหรอเออมันก็ง่ายมากเลยนะมันเริ่มจากการที่เราเนี่ยเอานู่นเอานี่มาผสมรวมกันแล้วก็จะเกิดเป็นนู่นคือคิดว่าเราจะเข้าใจไหมครับเราไม่ใช่แบบ expertise ในด้านนี้เดี๋ยวนั้นมันเป็นศัพท์ทางการเกินไปละนายคิดว่านายแสดงให้ดูจะไม่ดีกว่าเหรอ เป็นถุงมือยิงไฟนะครับ โทษทีฉันสติหลุดไปหน่อย เมื่อไหร่ไม่มีใครบาดเจ็บก็ดีแล้วขอบคุณนะเพอร์ซี่ ก็เหมือน ริเกลก็เรียก แลรี่กับแคปนะครับเหมือนจะเป็นผู้คุมที่นี่หรือเปล่า เอาละเลยฉันต้องการตัวแคปแป๊บหนึ่งนะ อ๋อนี่เป็นคนที่คุณบอกกับผมก่อนหน้านี้เหรอ คุณเอาแคปไปได้เลยเหมือนกับให้สิ่งของเลยนะ ยินดีที่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังในพื้นที่ส่วนตัว นี้ก็ให้ lab coat เรามานะครับ บอกว่าที่นี่เนี่ยมันจะต้องใส่เพราะว่ามันสามารถมีรังสีเนี่ยหลุดออกมาได้ตลอด แล้วก็เป็น safety ของที่นี่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่จำกัดอันนั้นที่มันลอยได้มันคืออะไรอันนี้มันเรียกว่า Titan Task Force อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังทำวิจัยกันอยู่ มันเป็นเศษเงินเล็กๆจาก ละอองไททันที่เราได้สกัดออกมาจากเอ่อไททันของเวลัว ซึ่งเวลัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นภูมิภูมิภาคหรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีไททันแบบไททันเกาะไททันเกวียนอะไรอย่างนี้ ส่วนแคปก็ถามว่ามันทำอะไรได้นะครับมันขึ้นอยู่กับหน้าที่พวกเราที่จะต้องค้นหาคำตอบนั้นแล้วก็เราจะได้ไปอยู่ในทีมนั้นนะครับ หน่วยสำรวจยังไงก็ตามเจ้าพวกละอองไททันพวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในกล่องเก็บอุปกรณ์ที่ถูกต้อง ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเรา กำลังพยายามค้นคว้าอย่างหนัก ในเรื่องที่จะพัฒนาถุงมือ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ในการเข้าใจเรื่อง ละอองไททันสิ่งนี้ซึ่งไอ้ถุงมือรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเก็บ ละอองพวกนี้ด้วยแล้วก็สามารถมันจะทำให้ไอ้ละอองไททันเนี่ยไม่หายไปแล้วก็ยังสามารถส่งข้อมูลให้กับทีมวิจัยด้วย และนั่นก็เป็นหน้าที่ของนายที่นายจะต้องเป็นคนไปเก็บพวกละอองพวกนั้น เขาก็จะโชว์นะครับว่าเราเนี่ยสามารถไปตามหาพวกอันนี้ได้ที่ไหนบ้าง ที่นายจะใช้มันเก็บพวกละอองได้เนี่ยนายก็ต้องที่จะต้องติดตั้งมันในถุงมือก่อน นั่นมันเป็นหน้าที่ที่ละเอียดมาก แล้วก็มันจะมีแค่คนคนเดียวในเวลัวที่สามารถทำได้ เขาชื่อว่าเพริน เป็นเพื่อนฉันเอง เขาทำงานอยู่ที่ Blacksmith ในเฮวิล เป็นช่างนะครับ ในที่สุด quest ก็เริ่มนะครับ หลังจากที่นั่งแปลมาตั้งนานเนี่ย จริงๆผมก็อาจจะแปลช้าบ้าง เร็วบ้าง ผิดถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ กล่องนี้มันเปิดได้แต่เหมือนว่าจะยังล็อกนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะมาเปิดภายในภายหลังนะ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นแค่ เอ็น พี ซี กับ Dialog ทั่วไป คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ในที่สุดเราก็จะได้ไปตามหา รินสักทีที่เป็นช่าง ก็ตรงนี้น่าจะมีมอนตัวใหม่นะ หรือมันไม่มีวะ โอเคมีครับ ดีแค่โชคไม่ดีเฉย โอเคเจอตัวเดิมผมก็จะไม่สู้นะครับ ผมก็จะวิ่งหนีเลย สรุปว่าเรื่องนั้นมันคือเรื่องจริงนี่ที่นายเป็น สมาชิกใหม่ของกลุ่มกำจัดไททัน เห็นมันก็เป็นแบบ tutorial นะครับ ที่เขาจะเตือนเราว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย หญ้าพวกนี้มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะมี Coromon ที่อาจจะมาโจมตีเราได้นะครับ เพราะงั้นก็เขาก็จะแบบสอนเราเรื่องต่างๆ อ๋อเขาให้เราใช้ของนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเขาสอนเราวิธีการใช้อุปกรณ์ บนถุงมือเรานะครับแต่ถ้าเรากดใช้ไปเนี่ย มันจะทำให้ monster เนี่ยไม่มายุ่งกับเรานะครับ แล้วก็มันจะมี cooldown อยู่ที่ห้านาทีมั้ง ถึงจะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ก็ถ้าสมมุติว่าไม่อยากเสียเวลาเจอ Coromon เนี่ยผมคิดว่าก็เป็น item มันก็เป็นแบบ feature ที่ดีนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่หรือเปล่าวะ หรือเรามีอยู่แล้ว ชื่อคุณคุณโอเค ตอนนี้เรามีแล้วนะครับ งั้นไม่ต้องจับ อ้าว ผมคิดว่าเขาจะเป็นเทรนเนอร์ที่แบบว่าเดินผ่านแล้วมันจะแบบ สู้เลยอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ รู้สึกว่าอัตราการเจอ monster ในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะงั้นเขาถึงได้ให้ตัว feature ไอตัวเมื่อกี้มา ตัวนี้ก็มีแล้ว เทรนเนอร์หรือเปล่า เจอเทรนเนอร์นะครับ เป็นเทรนเนอร์ที่มี อ่า starter เหมือนเราด้วย งั้นเป็นธาตุน้ำผมก็จะไม่ใช้ธาตุน้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ effective เอ้ยชิบหายแล้ว ถ้าตัวนี้ผมตายแล้วมันจะหนีออกจากปาร์ตี้ปะเนี่ย มันจะหนีออกจากตี้ปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ผมลืมไปว่าผมเล่นโหมด hard ให้ผมดูก่อนนะว่า ยังไม่ทันได้ดูเลย เฮ้ยมอนใหม่ตัวนี้เท่อยู่นะครับ ทำไมมันดูเหมือนเป็นธาตุไฟเลย เรายังไม่มีธาตุไฟด้วยนะครับ งั้นก็ ลุยโลด เป็นธาตุไฟปะ มันสามารถดูได้เลยว่ามันมีกี่ร่างเนี่ยครับ ธาตุไฟจริงด้วยครับ จริงๆมันก็ดูไม่ยากนะ ถ้าจะถ้าดูจากดีไซน์ Pokemon แต่ไอ Coromon แต่ละตัว สรุปว่าตัวนั้นหายไปยังเนี่ย โอเค มันหายไปจริงๆด้วยครับ อุตส่าห์ได้ starter มา ยังไม่ทันได้รอ ไอตัวหลักเราวิวัฒนาการเลยนะครับ แต่ว่าเสียไปแล้ว เราพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูต่อหรือว่ารู้สึกว่าผมพากย์แบบว่า ติดขัดหรือว่าไม่ตรงบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ